สวัสดีครับ ขณะนี้ผมอยู่ที่วัดธาตุพระอารามหลวงจังหวัดขอนแก่น นะครับ หรือบางคนเขาอาจจะเรียกว่าวัดกลางเมืองเก่านะครับ ตั้งอยู่ถนนกลางเมือง ตำบลเมืองเก่า อำเภอเมืองขอนแก่นนะครับ วัดธาตุก็สร้างขึ้นเมื่อปีพศ สองพันสามร้อยสามสิบสอง ครับ โดยพระนครศรีบริรักษ์หรือท้าวเพียเมืองแพนนะครับ เป็นผู้ก่อสร้างขึ้นนะครับ ก็ได้พร้อม กับสร้างพระธาตุไว้สักการะบูชาไว้กราบไหว้ชาวบ้านจึงเรียกว่าวัดนี้คือวัดธาตุนะครับ ต่อมาก็ได้รับสถาปนา ขึ้นเป็นวัดพระอารามหลวงชั้นตรี สามัญชนิดสามัญนะครับ เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด อันนี้คือประวัติ ย่อๆนะครับเมื่อนี้ผมมีโอกาสได้มาถ่ายคลิปวิดีโอ ฝากกันนะครับได้ฝากช่อง YouTube สรวิชญ์ บุบผาครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจนะครับ ผมก็สิเดินไปเรื่อยๆครับสิเข้าไปในพระธาตุพระนครเดิมนะครับ ที่ว่าองค์ที่ เจ้าเมืองคนแรกเพิ่นสร้างไว้นะครับ เบื้องหน้าที่มองเห็นอยู่นะครับ นะครับด้านข้างผมตัวนี้ก็ เป็น โบสถ์ครับ สวยงามครับ ก็คงสิเดินเลี่ยงๆเข้าไปทางบนก่อนนะครับ ช่วงนี้ก็เพิ่นก็เปิด นะครับ เพิ่นก็ปิดมาเดือนหนึ่งนะครับตั้งแต่โรคระบาดโรคโควิดระบาดก็เพิ่งเปิดมื้อนี้นะครับ ครับทางด้านบึงแก่นนครก็เปิดร้านขายของนะครับ หลังจากหยุดมาหนึ่งเดือนครับพี่น้องเพิ่นก็เขาก็เริ่มที่ได้ขายมื้อนี้นะครับ ก็ขอให้ ให้มันผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปครับเพราะว่า บ้านเมืองเฮาก็ คนยากคนจนอยู่ยากครับผู้หาเช้ากินค่ำผู้ ค้าขายตามตลาดนัด นะครับหรือว่าร้าน ตัดผมจังซี้นะครับ การเดินทางก็บ่สะดวกครับปิดกัน นะครับถึงแม้ว่าจะได้รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทนะครับ มันก็น้อยนิดนะครับเพราะว่าผู้ใดมากอะ เอาไปใช้หนี้ ใช้หนี้สินนะครับเพราะว่ามันบ่ได้ได้มาบางคนก็ยังทันได้ได้อยู่ นะครับ อย่างเช่นตัวผมก็บ่ทันได้ครับจักสิได้หรือบ่ได้ อันนี้บ่ได้สนใจนะครับได้บ่ได้ก็อย่านะครับเออได้บ่ได้ก็สร้าง นี่ครับตัวนี้คือเป็นพระธาตุนะครับ ผมก็สิเดินรอบๆนะครับเดินรอบๆ เดินรอบๆพระธาตุนะครับ ด้านรอบรอบนอกก็สิมีพระพุทธรูป นะครับพระพุทธรูปเรียงอยู่หลายองค์ครับ นะครับผมก็จะเดินรอบๆไปก่อนนะครับ ผมวนทางด้านทิศเหนือลงทาง วนตามเข็มนาฬิกานะครับ วนไปเรื่อยๆแล้วก่อนครับ ด้านหน้าประตูขึ้นก็สิเป็นรูปพญานาคสองตัวนะครับ ครับ ด้านในก็ ก็สิขึ้นไปเบิ่งอยู่ครับ นี่ครับ นี่ครับเดินรอบๆไปก่อนครับ อันนี้เดินรอบตัวพระธาตุนะครับ เดินรอบนี้ก็สิขึ้นทางบันไดนะครับขึ้นไปเยี่ยมชมในตัวพระธาตุนะครับ ครับก็มี มากราบไหว้บูชานะครับ ต้องเดินกลับไปจักหน่อยนึงครับ ครับลองเดินกลับไปจักดูจักหน่อยหนึ่งครับ นะครับ ภายในองค์พระธาตุนะครับ ครับตอนนี้ผมก็กำลังจะเดินลง จากตัวพระธาตุนะครับ ครับทางด้านรอบนี่ก็สิมี พระพุทธรูป หลายองค์ครับ รอบๆอยู่ด้านนอกนะครับ นะครับเป็นพระพุทธรูป จำนวนหลายสิบองค์ครับเป็น อาจจะถึง บ่ถึงร้อยองค์ก็ยังหน่อยนะครับในรอบๆนี่ครับ นี่นะครับ ผมก็สิเดินกลับออกด้านนอกนะครับ ออกจาก ตัวพระธาตุนะครับ นี่ครับ มารอบ โบสถ์ด้านนี้ครับ นี่ผมออกมาข้างนอกนะครับ ออกมาจากข้างนอกตัวพระธาตุนะครับ เดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งเทิงโบสถ์ครับ นะครับ ภายในตัวโบสถ์ก็มีพระพุทธรูปองค์ใหญ่เป็นประธานนะครับ ครับผมกำลังเดิน กลับไปทางทิศตะวันออกครับ ทางบึงแก่นนครนะครับ